อยากรู้จริง ๆ ว่าเมื่อเวลาที่เขาบินเสร็จกลับมาเหนื่อยๆหรือว่ากลับกลางคืน flight ดึกๆอ่ะมีใครเคยไปรับเขาบ้างไหม
ผมตกลงตั้งแต่ก่อนคบแล้วฮะ
ว่า
ถ้าอยากจะคบแล้วให้ผมไปรับคุณต้องหาผัวเป็นแท็กซี่ฮะ
โอ้โห ถ้าอย่างนั้นก็คุณก็หาเมียเป็นคนใช้สิฮะ
ไม่ได้ฮะ เพราะว่าเขาไม่ได้ตกลงตั้งแต่ก่อนคบฮะ
อีกอย่างหนึ่งที่คุณผู้ชมเองเนี่ยได้พูดถึงก็คือว่าเรื่องของรายการคดีสีชมพู
ครับ
มีบางเพจถึงก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยแตงโมเนี่ยไปแฉภรรยา
ครับ
กลางรายการ
อืม
อันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งหรือเปล่า
คือตังบอกว่าในตัวรายการนะทุกรายการต้องมีการทำข้อมูลขึ้นมานะฮะแล้วก็เป็นเรื่องที่จะต้องเอามาพูดคุยกันในรายการแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะฮะในการถ่ายรายการเนี่ยมันก็จะต้องมีเรื่องราวของความสนุกในรายการเกิดขึ้นนะฮะแตงอะคุยกับเฟิร์นว่ามันจะเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้นะ
อืม
แต่ว่าเผอิญเฟิร์นเขาไม่ได้คนพูดเก่งนะฮะ
ค่ะก็เข้าใจเขาก็เป็นคนนอกวงการน่ะ
ก็เข้าใจ คือ มันเป็นเรื่องที่ ก็แล้วแต่คนจะคิดนะฮะแต่ว่าแตงกับเฟิร์นเนี่ย การไลฟ์สไตล์การอยู่ด้วยกันก็อาจจะพูดกันแบบนี้แต่ว่าแตงไม่ได้บอกนะแตงกลับไปบ้านบอกเฮ้ยเธออยากไปเธอไปได้สิแตงไม่เคยพูด
ไม่ได้พูดอย่างนั้นแต่เป็น
แต่ว่าในรายการแตงพูดแบบนั้นเพราะว่า
อรรถรส
อรรถรสในการรับชมเฟิร์นยังบอกเลยเฟิร์นแบบเหมือนกับว่าเฟิร์นก็เถียงไม่ทันนะฮะแต่ว่าพี่รู้สึกจะเป็นพี่ท็อปว่าพูดมาบอกว่าถ้าแกอยากได้เมียที่ทำเยอะขนาดนี้ก็ไปหาคนรับใช้สิ นึกออกไหมฮะแต่คือกลับบ้านไปวันนั้นไม่ได้ทะเลาะกันเลย
<laughs> เออ อืม
ก็ยังนั่งขำกันอยู่